สวนทศกัณฐ์ครับ
ว่านรวยไม่เลิกจัดว่าเป็นไม้มงคลเสริมโชคลาภ โดยมีความเชื่อว่าจะส่งเสริมความร่ำรวย โชคลาภ เรียกเงินเรียกทอง รวมถึงกิจการงานและการค้าขายให้มั่งคั่งมากขึ้นไป เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้า และนักธุรกิจหรือผู้สนใจทั่วไปนั่นเอง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาชมไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่นิยมปลูกกันไว้ภายในบ้านนะคะ ก็คือต้นว่านรวยไม่เลิกนี่เองนะคะนี่ สำหรับว่านรวยไม่เลิกนี่นะคะก็เป็นตระกูลเดียวกับไม้อวบน้ำนะคะ หรือตระกูลเดียวกับ ต้นกระบองเพชรนะคะ เพราะว่าตามความเชื่อแล้วนะคะ ก็คือถ้าเกิดบ้านไหนปลูกก็จะทำให้ร่ำรวยตลอดไปนะคะ ก็เหมือนกับชื่อว่าต้นรวยไม่เลิกนั่นเองนะคะ ยิ่งถ้าเกิดเลี้ยงดูดีๆนะคะ จนเขาออกดอกแบบนี้นะคะเนี่ย ก็จะเชื่อกันว่ายิ่งแต่เพิ่มทวีคูณความโชคดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะทุกคน ลักษณะดอกนะคะ จะเป็นช่อซ้อนกันแบบนี้นะคะ ดอกอ่อนจะเป็นลักษณะกลมสีขาวนะคะ เมื่อบานเต็มที่แล้วกลีบดอกจะคลี่ออกแบบนี้นะคะ สีขาว ก็มีอีกหนึ่งความเชื่อนะคะ เรื่องการเสี่ยงโชคลาภนะคะ ก็จะมีลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เวลาเขามาถามหาซื้อว่านรวยไม่เลิกนะคะ ว่าก่อนที่หวยจะออกนะคะ คืนนั้นเขาจะเอาลอตเตอรี่นะคะ มาเสียบไว้ที่ว่านรวยไม่เลิกนะคะ พอหลังจากหวยออกแล้วนะคะ เขาก็จะมาเช็คดูนะคะ ไปเปิดดู ปรากฏว่าถูกด้วยนะคะทุกคน และอีกหนึ่งสรรพคุณนะคะ ที่ไม่เอ่ยไม่ได้เลยก็คือเขาเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ไว้สำหรับดูดสารพิษภายในอาคารบ้านเรือนเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะของใบนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นใบนิ่มๆเรียวยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีจุดสีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อนนะคะ เหมือนรอยช้ำแบบนี้นะคะเนี่ย การดูแลก็ง่ายมากเลยนะคะ แค่เราให้โดนแสงแดดรำไรนะคะ แล้วก็รดน้ำวันละหนึ่งครั้งแค่นี้ก็พอนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ ก็จะเป็น รวยไม่เลิกด่างนะคะนี่ เพราะว่าเขาจะมีด่างสีเหลืองนะคะ ก็จะมีสายพันธุ์ธรรมดา แล้วก็สายพันธุ์ ด่างแบบนี้นะคะนี่ สายพันธุ์ธรรมดานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะนี่ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีคาถาว่านรวยไม่เลิกมาให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะคะ คาถาสำหรับปลูก เพื่อความเป็นสิริมงคล ตั้งนะโมสามจบ แล้วให้ว่าดังนี้ มหาลาโภโหตุ ภวันตุเม เงินทองไหลมา โชคลาภไหลมา มั่งมีสีสุข รับเงินทุกคืนวัน ไหลมาเทมา เวลารดน้ำหรือว่าเวลาปลูกนะคะ ให้สวดแบบนี้ทุกวัน แล้วจะเกิดโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆก็ลองนำไปปฏิบัติดูนะคะ จะได้เกิดโชคลาภมีเงินทองไหลมาเทมา ก่อนจากกันนะคะก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจสวนทศกัณฐ์ด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ